ทักทายสบายดีทุกคน จิตอาสาสงสัยนอนพี่สอดแจ้งแล้วคืนนี้เนาะ
คืน
เบิดคืน
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย จังน้อยจังน้อยจังน้อยจังลง
จังไหน
อันเลาะน้ำมันนี่แล้วเฮ็ดได้ได้แหละ ย่างท่า ทางนี้ก็แม่เฒ่าดองพี่น้องเอ้ยมาอยู่เป็นหมู่ลูกหมู่หลาน แม่ไอ้ตาย สบายดีเท้า
เออสบายดี
<laughs> เป็นอะไรคืนนี่
นอนมาจากรับ <laughs> พลิกปีนพลิกปีนอยู่ที่ซักเครื่องให้ร้านแบบนี้
แม่นแหล้ ว ปิกปิ ซาเครื่องให้หลาน
เออซักเครื่องให้ร้าน
น้ำตาลหั่นแหล้วเนาะ
เออมีเครื่องใส่เลย
โอ้
โอ้ยนี่ก็ว่าแม่ลุกก็ได้
แม่น แต่พ่อหั้นแหล้วนักแต่ ข้าวอันแม่อยู่ก็ได้
เออ
นักพ่อหั่นแหละมาซักเครื่องให้หลานเพิ่นว่า
อืมซักเครื่องให้ร้าน
อืม เป็นทั้งแม่ย่าเป็นทั้งแม่คิงๆแล้วบาดนี่เนาะ โอ้ <laughs> จะแม่นเนาะอ้าว สู้ๆแม่เฒ่าดองเลย
เออ ฮะ
แผบ
ใส่เลยลูก
แผบมีบ่เราถามเจ้า
โอโม่ได้คือใส่โอโม่
ใส่โอโม่ใส่โอโม่แล้วมีอยู่ใส่อยู่
แส่ก่อนเนาะแส่เพิ่นออกก่อน
แช่ให้อันข้าเพิ่นอันเปื่อยซะก่อน
เปื่อยก่อน
ร้านจนบ่มีเครื่องสิใส่แล้วว่า
อืมมีเครื่องใส่
ของอันมีแต่ เวียกเวียกกับเวียกพอแล้วก็ จนสิเป็นลมแล่นเหนือแล่นใต้เนาะ
อันนี้ก็แม่ย่าก็ซื้อให้สองสูตรนะครับเป็นแปลกเลย
เออเครื่องแม่ย่าซื้อให้
เออแม่ย่าซื้อให้
เออ
เอาเพิ่นมาเลยขาย ตลาดอายุวัดสามสิบห้าสอง
โอ้
นั่นตอนนี้เลย
ก็สิอยู่นำลูกนำหลานจนเฒ่าแจกข้าวแล้วพู้นแหล้วแม่เฒ่าดองเนาะเฮ็ดแนวใดบ่มีผู้ค้าผู้ครึ่ง
อืม เลย
อืม
แล้วแล้วที่เป็นแม่
เฒ่าดองผู้ชายก็บ่ทันได้เมื่อได้นี่เนาะ
เมื่อแล้ว
เมื่อแล้วบ่
เออ
เปลี่ยนกันแล้วเราก็อยู่พุ่นก็บ่มีผู้สอนเนาะ
ยาก
เพิ่นก็มาตั้งแต่แต่เอื้อยอันเอื้อยสอนบ่ทันได้เสียพุ่น
อืม ยากแต่คนบ่มีคน
อืม
งัวผัดบ่มีบ่ได้ผูก
เออ
เลี้ยงตามไรอ้อย
อืม
บางอย่างพอบางอย่าง
<laughs> เด็กน้อยแหละแต่เขาสิแล่นไปแล้ว
เออเออ
บ่อันเพิ่นเพิ่นบ่ได้ถามหาแม่เพิ่นบ่ ผู้น้อยน่ะ
บ่ถาม
เฉยอยู่บ่นอนนำเจ้านะคืนนี้กะ
เพิ่นมานอนเรื่อยเพิ่น
นอนนำเอื้อย
นะ ในดองตัวได้เออ
เออดองติมน่ะบ่
นี่ในดองตัว
เออนี่แหละดองติมแล้วนี่นะ
บ่ดองพัดพัดว่ะ
ฮะ
พัดบอกว่าได้เลย
เออ นอนนำเจ้านะคืนนี้
ฮะ
น้ำตาลนะ
นอนสิเนาะนอนสนนี่
นอนน้ำอัน อาพาธ
เออ
เออ
เพิ่นนอนนำแม่เฒ่าพาดเพิ่น
นอนนอนกับเอื้อย
เออ
นอนกับจ้าจ้า
อืม
วันนี้ขอโจ้ขอโจ้เอื้อยไปนอนทางขางข่อย
อืม
ก็นอนกับอาพาธ นอนง่าย
อืม
อืม
เขาเคยแหล้วเขาเคย
กล่อมบ่ได้ยากหยัง
อืม
เคยนำเคยนอนนำเอื้อยหั้นน่ะบ่ได้กล่อมได้หยังแล้วเนาะของแม่โซ่แฮงแต่เก่าน่ะยังว่านอนนำแม่
เออ เออ
บัดนี้แม่โซ่แฮงแล้วก็ นอนนำเอื้อยติดเอื้อย ผู้เฒ่าสิได้ลูกน้อยเพิ่มเนาะโอ้ยจะแม่นก็จักเป็นบุญเป็นคุณอยู่ได้พี่น้องเอ้ยสอนเพิ่นก็มีพ่อปู่แม่ย่าที่แบบว่าให้ความอบอุ่น
อืม <laughs> สิให้อัน สิให้อันละอาคนละเลี้ยงเอาอาบ่มีลูก
พอ อ่า อัน น้องไอ้ตายนะ
เออ
สร้างครอบครัวแหละฮะ
ผัวสาม สามปีบ่ได้ลูก
เอาผัวสามปีแล้วบ่ทันได้ลูก แล้วอันอันสิเอาสิเอาเมื่อนำบ่หลานนี่แม่เฒ่าดอง
เออจำมานำเลย
แจกเขาแล้วเลยสิเอาเมื่อนำเลยบ่นี่
<laughs> พ่อเพิ่นสิเกี่ยวข้าวก่อน
ผู้น้อยหั้นนะ
เออเพิ่นบ่มาแล้วพ่อเพิ่นบ่มา
เออ
เพิ่นสิเกี่ยวข้าวแล้วเลยสิฮุบแล้วบัดนี้
อืม
เพิ่นสิฮุบแล้วเพิ่นให้อยู่แล้วเพิ่นอยู่
เออ เกี่ยวเขาแล้วเลยสิฮุบลูกฮุบเต้าเมื่ออยู่นำแม่เฒ่าดองอยู่พุ่น
เออเออ เออฮุบแล้ว
โยอยู่ก็
อยู่สิว่าได้งอแงสามมัน
อืม สามพ่อลูกเขาเจ้าเนาะ
เออสามลูกเป็นหยังบัดนี้
อ่า
ฮุบแล้ว
ผัดอันหนี้สินบินบอยก็ยังอันยังหลายก็สิ
เออให้เพิ่น ให้เพิ่นขายเบิดข้าวเพิ่นนี่ก็บ่เอามา
เออ
มากินแต่พุ่น
อืมๆ อืมๆๆเราก็สิคิดว่าหนี้สินบินบอยก็คันอยู่พี่กับลูกก็จักได้สิได้ไปหาเงินหาคำได้ก็ค่าแต่ลูกเนาะ
เออ โอ้ยบ่ได้ไปหาแล้วจะไปกินไปอยู่นะ
เอองอมๆแงม
งอมแงมบ่ปะแล้วดองเลยบ่ปะแล้ว
ๆโดยโอ้ยดีมกดีใจเลยได้ยินแนวนี้ก็ได้
ตอนเออ บ่ปะแล้วถามแล้วถามดองนั่นก็โอ้
ดอันดองแม่ก็สอนน่ะบ่เพิ่นว่าแนวใดซะ
แล้ว แล้วแต่เพิ่นว่าแล้วแต่ดองเด้อเพิ่นว่า
อา เลาก็ผู้เดียวเนาะ
เล่าผู้เดียว
เลาก็กินไปวันๆหากินไปวันๆเลาก็จักสิเฮ็ดแนวใดเลาก็ได้
เออ เมื่อพูดยังว่าน้องซอยอัน
อืม
ชอบเรียกน้องซอยก็
เออ ค่าศพค่าเมมค่าอิหยังก็ได้โอ้ยสาธุแหละ
โอ้ก็ทำน้องซอย
แม่เฒ่าดองเอ้ย
เออ
อืม
ตนยังว่าลูก
อืม อีต้นนั่นแหละเรานั่นอั่น
อืม
ยามเว้านำกันน่ะใช้จ้อๆอยู่บัดแล้วผัด มื้อน่ะก็นั่งซงมื้อเพิ่นเสียน่ะก็
โอ้ยมาพ้อกันมื้อนั้นก็เนาะเมื่อแล้วก็
เออ
ต่างแต่เพิ่นว่าว่าโอ้ยเพิ่นทาแป้งเนาะ ผู้น้องอันผู้เอาผัวบ่ได้ลูกโอ้ยแม่เอ้ยคันเราแต่งเพศเป็นยากแล้ว
เออ
เพิ่นทาแป้งเฮาทาแล้วอาเอ้ยมีความสุขมีความสุข
อันโทรหากันบ่
เออไลน์หากันได้เมื่อหลังจากเมื่อฮอดเพิ่นก็ไลน์
อืม อา
ย่าฮอดแล้วบ่ว่าฮอดแล้วพวกอา
อือๆๆ
มาทาแป้งแล้วเพิ่นว่ามีความสุข
อัน มื้อเรามาพ้อกันกินแกงหน่อไม้นำกันน่ะบ่
เออ หลังจากเมื่อฮอดเลยตัวเองก็บ่ได้หาโมงจากฮอดเมื่อมัน
เออ อือๆๆ
เมื่อไปแว่ตลาดปลาหลอกปลาไหลแหน่เบิด
อืม อ่า
เออค่ำจะได้ฮอดถ้าใครแน่แต่ มันไวเนาะรถจักรอืม
แม่นขี่รถจักรเราผัดรถจักรเราผัดสภาพยังไคแหน่มันก็ไปไวมาไว
เออ เออเออเขาหาก็ออกเลยเนาะ
โดย
อืม
มันยากเนี่ยแต่ทางเข้ามาบ้านเรานี่แล้วดองเอ้ย
โอ้ ยากนี่มันฮอดทางลำว่า ไวเติบมันบีดดอกจะฮอดเฮือนพึก
เออ เออ
เขาเฮือนก็บ่ไกลดอกแต่ทางดำเข้าไป
อืม อืม จะกินข้าวกินน้ำแล้วตอนเช้านี่
ยังถ้าได้ดองมาก่อน
อา เพิ่นไปไสลงวัด
เพิ่นลงวัด
เออ
อืม พาเวนลง
อืมๆๆอาขอบใจหลายๆแม่เฒ่าดองเอ้ย
อืมเออ เมื่อแล้วก็คิดเห็นหน้าหลานจ้อยโอ
โอ้ยนอน้
ยตัวเอง
พะว้อพะว้อเราก็ได้
อืม
เห็นเด็กน้อยสองโตนี่อยู่นำกันยามใดแล้วเราโลดยังอันนั้น
อืม
เว้าเสียงใสจ้อยๆอยู่บัดแล้วผัดขึ้นไปผัดอัน
เออ อืม
ทางในพู้นแล้วมันเศร้าเราน่ะ
เอออะไร
ฮ้อยเมื่อวานนี่ก็อั่นเอื้อยศรีว่าอย่าให้นางเอ้ยอย่าให้เพิ่นว่า
อืม
โยเนาะคนเคยไปเคยมานำกันน่ะ
เอ อ ดีแล้ว
ไปมาหาสู่กันน่ะ
โอ้ยว่าลูกก็จะถูกก็ยากก็จะเป็นนั่นนี่ผู้ใครแน่ผู้บ่เป็น
อืม อืม เออฮอด
อืมฮอดบ่
มื้อไผมันเฮ็ดแนวใดแหละ
อืม
วิตกรรมว่าซั่นซะเนาะ
อืมมันก็สะถูกได้มันอยู่กับทรมานอืม
เอออยู่ก็ทรมาน ไอ้ตายก็เมี้ยนสถานที่อนามงอนามัยโอ้ย
อืม
มีแต่ลาวน่ะ
อื
หักก็ไคได้ผัวก็ผัวก็ผัวอีหลีอะหลอ
ม ก็ได้เออได้เอาได้อืมอืม
อือบ่ได้เอ้อได้อ้อบ่ได้ปะได้ถิ้ม
อืม
อื้อ เผาเจ้าอยู่หั้นเป็นแนวใดก็ได้เบิ่งกันอยู่หั้น
อัน เมื่อหาแม่ว่าหั่นนะ เกิดมาโอ้ยทำมาเพิ่นมีหยังมาต้อนนะเพิ่นบัดเมื่อบัดเมื่อก็บ่ได้โอ้ยแม่เอาหาเจ้าลูกแม่
อา อา
พอกินพอใส่แม่หาเจ้า
อา
แต่เพิ่นยังได้หยังก็เอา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 โลด
อา อืมถ้า
เออว่าได้ละผู้เอื้อน้องอยู่กรุงเทพก็นี่แหละจำนั่นนี่แหละ
ลูกเคยเนาะจักสิแนวใดเนาะแม่เฒ่าดอง
อืมลูก อีต้นเพิ่นนี่แหละก็หมู่ใครหันเขาก็
อืม ไค
พออันนี้เลยได้
ไคแน่เนาะ
เพื่อนชานเขามีบ่แล้ว
เออ
เออแม่เลยได้ส่งเสริม
อ้ายนี่แหละเนาะยังอันตกกว่าหมู่เนาะ
อ้ายแล้วตกว่า ผู้น้องสาวอันนั้นเพิ่นก็เอาผัวอยู่เมืองไทยเพิ่นก็ถือคนดี
อา เออโอ้ยสาธุ
ผัวเพิ่นมีธุรกิจอืม
โดยโดยโดย
อืม ผัวเพิ่นมีธุรกิจ
อืม
สาธุยังว่า
บุญเราแฮงอยู่ได้เอื้อยสอนนะคะว่าได้ตกอยู่ในอั่นครอบครัวเจ้าเนาะ
อืม เออ
มาเป็นลูกไผ่หลานนางก็ได้
อืม เพิ่นฮอดยังนางเลยเพิ่น
เออจักสิหาไสได้แหล้วส่ำนี้ บุญเราอีหลี
ลูกเมื่อปอนลูกเมื่อปอนได้เงินทำบ่ได้อันนี้มาหันเอามาฝากให้สามพัน
อืม แม่น
เมื่อกับมาปัวแม่มุ่นบ่เลยแม่เอ้ย
เออ
กับปูมามากก็ให้สองพันอ่าเงินเพิ่น
อืม โยเนาะให้ผัด
อืม
คนเจ็บคนโซให้เท่าใดก็บ่ยั้งแหล้วเนาะอือ
หมดแล้วเลยหายเอาไปโรงหมอ
ไปหาหมอซื้ออยู่ซื้อกินในครอบครัวหั้นแหละจับหั้นก็วิดนี้เนาะ
เออ เพิ่นมาปลูกมันบางหันก็หายเป็นพันหนึ่งกับเงินล้านหนึ่งเออ
เออ
พันนี่นะเฮาบ่ได้เฮ็ดวัดนำเพิ่นเพิ่นเก็บแม่เอ้ยเออเสียให้เพิ่นลูก
อืมๆแม่นแม่นแม่น
เสียให้เพิ่นนะ
อา โดย
อืม โอ้ยยังว่าอีตนลูก
อืมบ่มีหม้องเว้าเนาะความอีตนน่ะ
อืม บ่มีหมองเว้าอืม
สุด
ตายหันเขาก็พ่อไปพ่อมา
อืมๆแม่นแม่น ดีแล้วเฒ่าดองเอ้ย เก็บขี้เหงื่อกระจุกกระจุยอยู่ผู้เดียว จังน้อยจังลงเงยแห่ขึ้นไปเบิ่งร้านก่อน มันเคยขึ้นเฮ็ดได้สามารถยามใดคันบ่ขึ้นก็บ่แล้วได้ อือขึ้นง้อแต่บัดไอ้ตายกับอันอันนี้เมื่อยแล้วมาสิเห็นเฮือนเป่าโอ้ย
มาก็เย็นแล้วบัดนี้
เย็นซอยวอยแล้วสิมาเห็นเฮือนเป่า <coughs> ปะบ่ได้แล้วมาหัวใจผู้ใดก็ได้ เออ อืมเธอทำอะไรกิน
อัน กินทำไม ลาบปลาแล้วกันอันนั้น
อืม
ลาบซีนอันเก่าว่านนี่มันขาง ใส่ตู้เย็นไว้อุ่นกิน
อืม
สบายดีพี่น้อง เก็บเมียนเฮือนยังบ่แล้ว
อ่า อ่า
เก็บขยงขยะสิลงไปถิ่ม
อืมซอย
ทอดถ้วยบ่วงออกไปละ
เตงลงมาอยู่คืนนี่มันหักจักเป็นจังไดวะโหปุ๊บเมื่อเตงก็ได้
เอามันมันก็
เตงสิไปหาซุมโตหั่นแหละเดี๋ยวนี้
อือปิด ห้ามเปิด
<laughs> ห้ามเปิดนะจ๊ะหลานน้อยเอ้ย จ้าจ๋า โอ้ยน้องน้ำตาลนอนน้ำไผลูกคืนนี่ ฮะอีหลานอนน้ำไผ นอนน้ำมนต์ สบายดีมึงดูลูกสบายดีป่ะลุง
ง่ายง่าย บ่ได้หายบ่ได้ห้อง
ค่ะ
ชวนไปอาบน้ำแล้วรีบแหลบเลย
อืม นี่ได้
เนี่ยเออ
เออ
ไปอาบน้ำน้ำป่าไปวะ
กินข้าวกับยังเลยนี่ กินข้าวเองบ่นี่ มมน ไว้อวยมาหน่อยแม่มน
สวัสดีป่าลูก นางงามๆลูก
อวย
นางงาม
อวยอวยมาหน่อยแม่มน ทางนั้นเด้สนะ ทางนั้นเด้มื้อวานนี่คือว่าอยากเว้าอยากเว้า
ๆสบายดีนะแม่ลูก
อืมมานอนเป็นหมู่กันเซลๆได้นี่เนาะ
อืมนอนนำกัน
อ่า
นางงามๆนางงามๆลูก
ย่าย่ากันเป็นประมุขประธานอยู่เทิงกูได้พี่น้อง <laughs> บ่ทันได้เมื่อง่ายเจ้าภาพ
นางงามๆอีปีสิออกแล้วนี่ลูก
เสียได้แล้วบ่มีผู้ครึ่ง ฉันจังหันแหละย่านะ
สันแล้ว
โอ
บ่มีผู้ครึ่งเพิ่นก็อยู่เบิ่งอยู่บอกอยู่นั่นมึง
้ โอ้ย บ่มีผู้แนะผู้นำจักสิจังไดเนาะ
เฮาบ่ แม่นบ่รู้จักแล้วเฮ็ดหยังก็ได้
อืม อ่า บ่มีผู้ชี้ทางบอกออกทางไปก็บ่จักได้
แม่นเบิ่งเบิ่งนั่นเบิ่งนี่อ้าวยาสูบ
อืม ยาสูบยังเต็ม
หยาเราแกะเราแกะบ่เป็น
เราแกะทางใดแกะทางก้น <laughs> นอนหลับบ่ม่วนคืนนี่
เออทางอยู่นอนแฮง
ห้อยของคนเมื่อยเนาะเท่าใดมื้อน่ะ
มันเป็นหมด
อืมกินข้าวเองกินข้าวกับลาบปลา
เอาไว้ซะเออเอาไว้ เออเครื่องแกงสีหมากกยา
กินลูก แซ่บบ่กินข้าวกับลาบปลาน่ะ
แกะ
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่กินข้าวกับลาบปลาน่ะ เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยน้ำตาลกะแต่กี้ตอนนั้นมีแม่เพิ่นอยู่เพิ่นก็สิดื้อสลิกสแลกบัดนี้นะ เรียบร้อย เป็นคนเรียบร้อยแบบอันบ่ค่อย